โรงเรียนอนุบาลแจ้ห่ม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต สาม ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสี่แปด หมู่ที่ เก้า ถนนคชวิถี ตำบลแจ้ห่ม อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง เปิดทำการสอนระดับปฐมวัย ถึงระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หกร้อยสามสิบ คน นักเรียนระดับปฐมวัย จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คน ครูและบุคลากรระดับปฐมวัย ครูผู้สอนจำนวน หก คน พี่เลี้ยงเด็กจำนวน หก คน แม่บ้านจำนวน หนึ่ง คน โดยมีนายวิทยวัฒน์แก้วประดิษฐ์ ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบัน โรงเรียนอนุบาลแจ้ห่ม ได้เข้าร่วมโครงการ การพัฒนาพื้นที่แปลงผักปลอดภัยเพื่อน้อง อิ่มท้องมื้อกลางวัน ภายใต้โครงการ การพัฒนารูปแบบการจัดการอาหาร เพื่อส่งเสริมโภชนาการและสุขภาพฟันของเด็กปฐมวัย มหาวิทยาลัยสวนดุสิตลำปาง โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณเป็นจำนวนเงิน สามหมื่นห้าพัน บาท ก่อนเข้าร่วมโครงการ ทางโรงเรียนได้สำรวจการรับประทานผักของนักเรียนที่อยู่ทางบ้าน พบว่านักเรียนระดับปฐมวัยแต่ละห้องเรียน มีการบริโภคผักค่อนข้างน้อย โดยแยกเป็นระดับชั้นดังนี้ ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สองทับหนึ่ง รับประทานอาหารที่มีส่วนประกอบของผัก คิดเป็นร้อยละ หกสิบเก้าจุดเจ็ดห้า ระดับชั้นอนุบาล สองทับสอง คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบห้าจุดสองหก ระดับชั้นอนุบาล สองทับสาม คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ระดับชั้นอนุบาล สามทับหนึ่ง คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดเจ็ดหนึ่ง ระดับชั้นอนุบาล สามทับสอง คิดเป็นร้อยละ หกสิบสี่จุดศูนย์เจ็ด และระดับชั้นอนุบาล สามทับสาม รับประทานอาหารที่มีส่วนประกอบของผัก คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดหกศูนย์ หลังจากได้รับงบประมาณจากโครงการ งวดที่หนึ่ง เป็นจำนวนเงิน สองหมื่นห้าพัน บาท ทางโรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานระดับโรงเรียน ประกอบด้วยผู้บริหารโรงเรียน คณะครูระดับปฐมวัย ตัวแทนผู้ปกครอง ห้องเรียนละหนึ่งคน และผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ เก้า ตำบลแจ้ห่ม เป็นคณะกรรมการดำเนินงาน สอง ผู้บริหารโรงเรียนจัดประชุมและสร้างความเข้าใจกับคณะครูระดับปฐมวัย เกี่ยวกับการดำเนินการตามโครงการ วางแผนการทำงาน การจัดหาสถานที่สำหรับใช้เป็นแปลงปลูกผัก สาม จัดประชุมครูและผู้ปกครองนักเรียนระดับปฐมวัย ชั้นอนุบาลปีที่สองและสาม สร้างความเข้าใจกับผู้ปกครองเกี่ยวกับโครงการ วางแผนการทำแปลงผักร่วมกัน และนัดหมายการมาทำแปลงผักร่วมกัน ระหว่างผู้ปกครองและคณะครูระดับปฐมวัย สี่ จัดหาวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการปลูกผักสวนครัว จัดเตรียมพื้นที่ทำแปลงผักร่วมกัน ระหว่างครู ผู้ปกครองนักเรียน และชุมชน ห้า ผู้ปกครองและคณะครู ลงมือปลูกผักร่วมกัน ผักที่นำมาปลูกได้แก่ผักบุ้ง กะหล่ำดอก กะหล่ำปลี ผู้ปกครองให้การสนับสนุน ต้นกล้าพันธุ์ผัก ปุ๋ยคอก ปุ๋ยมูลไส้เดือน เป็นต้น หก คณะครูแบ่งหน้าที่ให้เด็กๆแต่ละห้องเรียน ดูแลรดน้ำแปลงผัก ห้องเรียนละสองแปลง เด็กแต่ละห้องเรียนช่วยกันรดน้ำแปลงผักหลังจากตื่นนอน ก่อนผู้ปกครองมารับกลับบ้าน เจ็ด นำผลผลิตจากผักบุ้งมาประกอบอาหารให้กับเด็ก หลังจากเก็บเกี่ยวผักบุ้ง ได้นำผักสลัดมาปลูกทดแทน โดยจัดซื้อจากเจ้าของกิจการปลูกผักไฮโดร ให้คำแนะนำการดูแลรักษาการปลูกผักสลัดบนพื้นดิน แปด นำผลผลิตจากผักสลัดมาทำแซนด์วิชให้เด็กๆรับประทานร่วมกัน จากนั้นทางโรงเรียนได้รับงบประมาณจากโครงการงวดที่สองเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาท ทางโรงเรียนได้ดำเนินการดังต่อไปนี้ นำเมล็ดพันธุ์ผักบุ้งพร้อมดินและกระถางปลูกให้ผู้ปกครองและเด็กนักเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่สามนำไปปลูกที่บ้าน โดยให้เด็กๆดูแลแปลงผักที่บ้านร่วมกับผู้ปกครอง รายงานการเจริญเติบโตของผักบุ้งทางกลุ่มไลน์ เมื่อผักโตเต็มที่ เด็กที่อยู่บ้านใกล้โรงเรียน นำผักมาให้ทางโรงเรียนประกอบอาหารกลางวันที่โรงเรียน ส่วนเด็กที่อยู่บ้านไกลขึ้นรถรับส่งมาให้นำผักบุ้งที่ปลูกประกอบอาหารที่บ้าน และให้ส่งรูปการประกอบอาหารที่บ้านร่วมกับผู้ปกครอง และเด็กรับประทานอาหารที่ทำจากผักให้ครูประจำชั้นผ่านทางกลุ่มไลน์ของห้องเรียน สร้างโรงเพาะเห็ดนางรม จัดซื้อจัดหาเห็ดนางรมมาเพาะในโรงเพาะเห็ด ดูแลรดน้ำ โดยวิทยากรคุณชยานนท์มิ่งสมร เจ้าของกิจการโรงเพาะเห็ดมาให้ความรู้ในการดูแลเห็ดให้กับเด็กๆชั้นอนุบาล หลังจากนั้นนำผลผลิตที่ได้จากเห็ดมาประกอบอาหารกลางวันให้กับนักเรียน นำผลผลิตจากผักในแปลง เช่น กะหล่ำดอก กะหล่ำปลี ผักขึ้นฉ่าย มาผัดรวมกับเห็ดนางรม มาผัดให้เด็กๆรับประทานเป็นอาหารกลางวัน ใช้แปลงผักและโรงเพาะเห็ดเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเด็กปฐมวัย ในการเรียนหน่วยเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้เด็กได้เรียนรู้ขั้นตอนการปลูกผัก การดูแลรักษาผัก และการดูแลรักษาเห็ดในโรงเพาะเห็ด ทำให้เด็กเกิดความภาคภูมิใจที่ผักในแปลงของตนเองเจริญเติบโต สามารถนำมารับประทานเป็นอาหารกลางวันได้ หลังจากเสร็จสิ้นโครงการพบว่าค่าดัชนีมวลกายของเด็กปฐมวัยเพิ่มขึ้น การบริโภคอาหารที่มีผักเป็นส่วนประกอบของนักเรียนเพิ่มขึ้นดังตาราง จากตารางจะเห็นได้ว่าค่าดัชนีมวลกายของนักเรียนระดับปฐมวัย โรงเรียนอนุบาลแจ้ห่มเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบเอ็ดจุดสี่เจ็ด การบริโภคผักที่โรงเรียนเพิ่มขึ้นร้อยละ แปดจุดหนึ่งหนึ่ง การบริโภคผักที่บ้านเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ รวมร้อยละของการบริโภคผักที่บ้านและโรงเรียนเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบเก้าจุดห้าหนึ่ง ปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงาน หนึ่ง ผักกะหล่ำดอกกะหล่ำปลี มีแมลงศัตรูพืชมารบกวน ทำให้ผลผลิตที่ได้ไม่ได้ปริมาณตามต้องการ สอง การดูแลรักษาเห็ดนางรม ต้องอาศัยความรู้และประสบการณ์ในการดูแล ผลผลิตขึ้นอยู่กับสภาพดินฟ้าอากาศ ต้องดูแลรดน้ำทุกวัน สาม พื้นที่ของโรงเรียนมีจำนวนจำกัด จึงให้เด็กๆนำผักบุ้งไปปลูกที่บ้าน ผักบุ้งที่นักเรียนนำไปปลูกที่บ้านเติบโตไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับการดูแลของผู้ปกครองและเด็กๆ ห้า ครูไม่มีความรู้เกี่ยวกับการดูแลผัก จึงต้องอาศัยความรู้จากผู้ปกครอง และผู้รู้จากหน่วยงานอื่นๆ เช่น เจ้าของฟาร์มเห็ด ผู้ปกครองที่ปลูกผักเป็นอาชีพ ท้ายนี้โรงเรียนอนุบาลแจ้ห่ม ขอขอบคุณ โครงการการพัฒนาพื้นที่แปลงผักปลอดภัยเพื่อน้อง อิ่มท้องมื้อกลางวัน ภายใต้โครงการ การพัฒนารูปแบบการจัดการอาหาร เพื่อส่งเสริมโภชนาการและสุขภาพฟันของเด็กปฐมวัย มหาวิทยาลัยสวนดุสิตลำปาง ที่ให้การสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงานตามโครงการ ตลอดระยะเวลาที่ดำเนินงาน เด็กนักเรียนได้รับประสบการณ์การเรียนรู้จากการปลูกผักอย่างมากมาย ขอบคุณคณะกรรมการเครือข่ายสมัชชาสุขภาพ จังหวัดลำปาง ที่ได้ให้คำแนะนำปรึกษา ให้การดำเนินงานตามโครงการสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี